มาเด้อพี่น้อง บักม่วง บักม่วง บ้านพี่น้องฮ้อนบ่ บ้านข่อยมาฮ้อน ฮ้ายฮ้อนขาดแท้ซินี่ ไก่ก็ฮ้องเพราะไก่ มันฮ้อนบ่หือพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ มันก็สิฮ้อนคือกันกับเฮานี่ล่ะเนาะ อืม อืม ฮ้อนๆสิกินบักส้ม อย่าสิฮ้องหลายไก่ แฮ่งฮ้อน <laughs> อืม อืม พี่น้อง อืม ส้ม ตาบอดก็มึนได้พี่น้องเอ้ย อืม มีเสียงไก่แน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะเลี้ยงไก่ ไก่เด็กก็ตามปกตินี่ละ ปล่อยอยู่นำเดิ่นนี่ละ ใกล้ๆแคบๆน่ะ ไก่ข่อยก็กินเก่งเก่ง บ่มีเงินซื้อหัวอาหารให้มันกินดอกพี่น้อง กินเบิดมื้อเบิดคืน เบิดเว็น แต่ว่าเห็นคนมาบ่ได้ฮ้องเบิดมื้อ อุตส่าห์หยองหยองมานั่นนะ ยังเห็นอยู่ อืม อืม แซ่บคัก ว้าย ข้อยฮ้อนข้อยบ่อยากกินข้าวดอกพี่น้อง กินแต่บักม่วงแล้ว อิหยังมาอีกน้อพี่น้องเอ้ย ตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเอ้ย แซ่บตัวค่ะ อืม อันนี้ไหม สิเข้าแกนก็บ่เข้า สิเข้าแกนก็บ่เข้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไก่นี่ก็ฮ้องอยู่จั่งซั้น บ่เมื่อยปากบ่ซั้นนี่ไก่นี่ก็ได้ โอ้ย อืม แซ่บคัก ทั้งส้มทั้งแซ่บ อืม เบิดแล้วพี่น้องเดินนั่งไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็ ไปคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง